ครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกับ Channel Gameconlover กันอีกครั้งหนึ่งครับ และสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับโปรแกรม Microsoft Access ครับ ในวันนี้ครับต้องบอกว่าน่าจะเรียกว่าเป็นตอนแยกเสริมพิเศษขึ้นมาครับ จากคอมเมนต์ของผู้ชมหลาย ๆ ท่านครับ เกี่ยวกับการจัดการข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาการกรอง การจัดการข้อมูลที่มีการเก็บรวบรวมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้ของ Microsoft Access ของเราครับ เราจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการกรองการจัดเรียงนะครับ การทำปุ่มสำหรับค้นหานะครับ text box ต่างๆ combo box ในการจัดเรียงในการกรองข้อมูลครับ วันนี้ครับเราจะมาดูกันในเรื่องนี้นะครับ และสำหรับผู้ชมท่านใดครับที่มีคำถามต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ในภายใต้คลิปต่างๆที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ และก็ให้คอมเมนต์นะครับเข้ามาครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะลองมาดูกันในเรื่องนี้ครับ คอยติดตามชมครับครับ เริ่มต้นจากในส่วนแรกครับ ในตัวของโปรแกรม Microsoft Access เองนะครับ มีชุดเครื่องมือนะครับที่ใช้จัดการเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ การจัดเรียงการค้นหาการกรอง ไว้ให้เราเสร็จสรรพอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ครับในส่วนของตารางนะครับ เรามีตารางเกี่ยวกับสต็อกสินค้านะครับ เก็บรวบรวมไว้อยู่นะครับ โดยแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ ประเภทสินค้าชนิดสินค้ายี่ห้อต่างๆนะครับ ในตารางตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาใช้ตารางตัวนี้ครับ เป็นโจทย์ในการตรวจสอบค้นหาจัดเรียงและกรองข้อมูลกันนะครับ ในส่วนแรกครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานชุดเครื่องมือของ Access ก่อนนะครับ ในส่วนแรกครับจะมีชุดเครื่องมือที่ชื่อว่า Sort and Filter นะครับ การจัดเรียงและการกรองครับ เมนูนี้ใช้ไม่ยากครับ มีปุ่มหลักๆ อยู่ทั้งหมด 7 ปุ่มด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Filter นะครับ อันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนที่ 2 ครับ การจัดเรียงข้อมูลนะครับ มากไปน้อย แล้วก็น้อยไปมากนะครับ ในส่วนที่ถัดมาครับ ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการกรอง กรองในแบบต่างๆ กรองในส่วนที่เลือกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานเบื้องต้นกัน อันดับแรกเลยลองมาดูเรื่องของการจัดเรียงข้อมูลระหว่างข้อมูลมากหรือข้อมูลน้อยไปหาข้อมูลมากกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่าง เราต้องการจัดเรียงราคาสินค้าจากสินค้ามากสุดไปหาน้อยสุดนะครับ ในชุดเครื่องมือของ Access เองนะครับ เราก็จะต้องเข้ามาในส่วนของคอลัมน์ที่เราต้องการก่อน นะครับ เสร็จแล้วครับ เข้าไปในส่วนของการจัดเรียงครับ จะมีนะครับตัวแรก ascending ครับ ตัวนี้ก็คือจะเรียงจากน้อยไปหามาก และเรียงจากมากไปหาน้อยในส่วนของ descending ครับ เราต้องการเรียงราคาสูงสุดให้มาอยู่อันดับบนนะครับ เราจะใช้ปุ่ม descending นะครับ หรือจากมากไปหาน้อยลองกดดูครับ จะเห็นว่าราคาสินค้าครับ จะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ หรือเราต้องการเรียงจากน้อยไปหามากก็ได้นะครับ ก็จะจัดเรียงให้เรา อันนี้คือในส่วนของการจัดเรียงครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการยกเลิกการจัดเรียงจะมีปุ่มนะครับ remove source ออกมาให้นะครับ ก็จะกลับมาในเมนูการแสดงผลแบบปกติครับ นี่คือส่วนหนึ่งครับในการจัดเรียงครับ ลองมาดูว่าการจัด stock min หรือว่า stock in use ครับ น้อยไปมากนะครับ มากไปน้อยไม่มีนะครับ ยังมี 20 เท่ากันหรือว่าเราจะลองจัดเรียงในหมวดของชื่อของสินค้านะครับ จากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมากก็ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนในการจัดเรียงข้อมูลภายใต้เมนูของ Microsoft Access ครับ เรา remove ก่อนนะครับ ส่วนถัดมาครับในส่วนของการกรองข้อมูลที่เราต้องการให้ระบบแสดงผลนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างตอนนี้ครับ มีสินค้าทั้งหมด 195 รายการนะครับ 195 รายการนะครับ เราจะลองจัดเรียง เอาเฉพาะสินค้าที่เราต้องการให้แสดงผลครับ เริ่มจากเป๊ปซี่ก่อน สมมติว่าเราต้องการดูว่ามีเป๊ปซี่อยู่ในระบบหรือในสต็อกเราอย่างไรเท่าไหร่บ้างนะครับ ในส่วนของ selection ครับ จะเริ่มด้วยคำว่า begin นะครับ หรือ contain นะครับ does not begin นะครับ ในส่วนนี้ครับทั้ง 4 ตัวนะครับ จะมีลักษณะการใช้ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ begin ครับ begin with ก็คือเริ่มต้นด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ ในส่วนที่ 2 ครับ does not ตัวนี้ก็คือเป็นการบอกว่าไม่ใช่เริ่มต้นด้วย Pepsi นะครับ ลองดูที่ does not ก่อนนะครับ ถ้าไม่เริ่มต้นด้วย Pepsi จะมีอะไร มีทุกยี่ห้อเลยครับ ที่ไม่ใช่ Pepsi นะครับ เรายกเลิกนะครับ remove filter ก่อน กลับมาใหม่นะครับ เข้าไปที่ Pepsi ครั้งหนึ่งครับ selection ครับ ถ้า begin with ครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ในส่วนของ begin with ครับ จะเป็นการบอกว่าให้เริ่มต้นด้วย Pepsi เท่านั้นนะครับ ให้เริ่มต้นด้วย Pepsi เท่านั้น เรา remove อีกนิดนึงครับ ลองมาดู อีกส่วนหนึ่งครับ เรามีคำว่าลิตรนะครับ แต่เราเอาลอลิงสระอิต่อเต่าอย่างเดียว นะครับ จะเห็นว่ามีแค่ 2 อัน นะครับ มีคำว่าลิตร หรือไม่มี นะครับ ถ้ามีเราลองกดดูครับ จะเห็นว่านะครับ การแสดงผลจะกรองมาในส่วนที่เราเลือก แล้วถ้าเราเลือกอีกแบบหนึ่งล่ะ เราเอาเหมือนเดิมนะครับ selection ครับ ไม่มีนะครับ does not contain คือไม่มีคำนี้นะครับ มีทุกอย่าง ยกเว้นที่มีหน่วยเป็นลิตร นะครับ นี่คือการใช้ครับ ในส่วนถัดมาครับ เราต้องการ ให้แสดงเฉพาะเครื่องครัวอย่างเดียว เราอยากรู้ว่ามีสินค้าในหมวดของเครื่องครัวเท่าไหร่ นะครับ เราจะเลือกมาในคอลัมน์นี้ครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่ามีคำว่า equal นะครับ does not นะครับ หรือว่ามีคำว่าเครื่องครัวอยู่ นะครับ เราเลือกให้ใช้คำแรกครับ เอาเฉพาะเครื่องครัว นะครับ เท่ากับเครื่องครัวเลย นะครับ ในหมวดของเครื่องครัวครับ มีสินค้าทั้งหมด 51 รายการ นะครับ 51 รายการ ลองดูหมวดเครื่องดื่มบ้างนะครับ selection นะครับ นี่หมวดของเครื่องดื่มครับ มีทั้งหมด 54 รายการนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ลองดูว่ามีแฟนต้าเท่าไหร่ จะเห็นว่าพอเราเลือกนะครับ หรือใช้แถบคลุม จะใช้คำว่า begin ไม่ใช้เป็นคำว่าเท่ากับ นะครับ ลักษณะการเลือกอยู่ที่เราครับ ต้องการส่วนใดส่วนหนึ่งของข้อความ หรือต้องการข้อความทั้งคอลัมน์เป็นตัวเลือก begin ครับ แฟนต้า จะเห็นว่าแฟนต้ามี 6 รายการ อันนี้คือผลของการกรองที่เราต้องการ นะครับ และนี่ครับคือการใช้งานเบื้องต้นในส่วนของ Sort and Filter ในเมนูของชุดเครื่องมือ Microsoft Access ครับและเราจะมาต่อเนื่องกันด้วยนะครับ การใช้ชุดควบคุมนะครับ ในการค้นหาหรือว่าในการกรองข้อมูล นะครับ ภายนอกชุดควบคุมของ Microsoft Access นะครับ โดยตอนนี้ครับเราจะเข้าไปใช้งานนะครับ หรือไปออกแบบที่ Design View ครับ เริ่มต้นจากตัวแรกครับ เราจะลองทำตัว กรองข้อมูลนะครับ โดยใช้ Combo Box นะครับ เราก็จะวาง Combo Box มา 1 ตัวก่อน นะครับ ให้เรากด Cancel ครับ ไม่ตั้งค่าใดๆทั้งสิ้น นะครับ เราลบข้อมูลตรงนี้ออกไปนะครับ ปุ่มตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราขอวางไว้ห่างๆหน่อย นะครับ เรากด Cancel ครับ เราขอใช้คำว่า ค้นหานะครับ เมื่อเรากดปุ่มค้นหา นะครับ ให้ทำการกรองข้อมูลจากรายการที่เราต้องการ นะครับ ตอนนี้ครับ Combo 45 นะครับ จะเป็น ตัวเลือกของเรานะครับ เมื่อเลือกรายการเสร็จ อีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นที่ปุ่มค้นหานะครับ ก็คือเมื่อมีการ คลิกนะครับ on click ให้ทำการค้นหาหรือว่ากรองข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันครับ ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ ในการตั้งค่าหรือว่าดู นะครับ ที่มาของชื่อ นะครับ ในส่วนของการตั้งค่านิดหนึ่ง นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เราจะใช้ค่าของ Combo 45 นะครับ ในการค้นหานะครับ เมื่อมีการกดปุ่มค้นหา นะครับ เดี๋ยวเราลองทำขั้นตอนนี้ให้ดูก่อน เราจะใช้ Event on Click นะครับ Macro Builder ครับ เสร็จแล้วเลือกที่ Action นะครับ Set Filter นะครับ STK ครับ STK Type ของเราจะต้องเท่ากับ Combo 45 นะครับ เราไปดูผลลัพธ์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ตอบเซฟครับ เมื่อมีการเลือกรายการนะครับ จะเห็นว่าเมื่อมีการเลือกรายการ ของใช้ประจำวัน นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มค้นหาครับ ในปุ่มค้นหาครับ ยังหา Combo 45 ไม่เจอครับ เราจะต้องมีการใส่ชื่อ นะครับของฟอร์ม นะครับ ชื่อของ ตัว Object ที่เราต้องการในฟอร์มนั้นๆ แยกเพิ่มเข้าไปต่างหากนะครับ เรากลับไปที่ Design View ครับ ไปดูการตั้งชื่อนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราลอง ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ในส่วนของ Create ครับ เดี๋ยวเราสร้างฟอร์มเปล่าขึ้นมาหนึ่งอันครับ นะครับสำหรับผู้ใช้นะครับ ในกรณีที่มีการตั้งค่าหรือว่าเรียก Object จากฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ นะครับ ที่ Design ครับ เดี๋ยวเราลองวาง Text Box มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้า Combo 45 กัน ที่ Data ครับ จะมาที่ Expression Builder ครับ เราไปในส่วนของฟอร์มครับ จะเห็นว่ามีฟอร์มเปิดอยู่ นะครับ เลือกฟอร์มครับ เลือกฟอร์มที่โหลดอยู่ครับ Table Sales Stock นะครับ แล้วหาครับ Combo 45 ครับ อันนี้ครับ จะเป็นชื่อจริงๆของเจ้า Combo 45 ก็คือฟอร์มนะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย Table Sales Stock นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจที่นึง แล้วถึงจะตามด้วยชื่อนะครับ ฐานนี้ครับจะเป็นชื่อของ Object ตัวนี้ที่อยู่ในฟอร์ม นะครับ กดปิดไปก่อน นะครับ กลับไปวางที่ Event กลับไปวางที่ปุ่มค้นหานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Event ครับ ตั้งค่าใหม่ครับ วางตามตัวอย่างลงไปเลยครับ กด Save ครับ กด Close อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งครับ สมมติว่าเราเลือกที่ขนมครับ กดปุ่มค้นหา นะครับ จะมีขนมอย่างเดียว เห็นไหมครับ หรือเลือกเครื่องครัว ค้นหาครับ จะมีผลลัพธ์เฉพาะที่เราเลือกแล้ว นะครับ ค้นหาครับ ของใช้ประจำวัน โอเคครับ และนี่ครับปุ่มแรกของเราครับในการค้นหาข้อมูล เดี๋ยวเราลองมาสร้างปุ่มค้นหาอีกหนึ่งปุ่มครับ ครับ และเมื่อสักครู่นี้ครับ ตัวที่เราได้ไปนะครับ จะเป็นการ กรองหรือว่าฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ โดยใช้ Combo Box ในลักษณะของ Event on Click นะครับ โดย Event on Click ครับ จะเกิดขึ้นที่ปุ่มค้นหา นะครับ เมื่อมีการเลือกค่าจาก Combo Box นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทำอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ แต่เราจะใช้อีก Event หนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราขออนุญาต Copy Combo Box ตัวนี้มาเลย นะครับ วางคู่กัน นะครับ Combo Box ตัวนี้มีชื่อว่า Combo Box 50 นะครับ แต่ Event ที่เราจะใช้ นะครับ ในตัวนี้นะครับจะเป็น Event After Update เมื่อมีการปรับปรุงค่านะครับ ให้มีการเปลี่ยนแปลงค่า นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะใช้ที่ Event on Click ของปุ่ม นะครับ เดี๋ยวเรา Copy เลยนะครับ เราไม่รอช้าครับ เราเซตแล้วเรา Copy เลย นะครับ ขออนุญาต Copy เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ เพราะชื่อปุ่มเป็นชื่อปุ่มเดิม นะครับ เมื่อเราเลือกที่ Combo 50 ครับ ในส่วนของ Event After Update ครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ เราวาง Set Filter ลงไปก่อนนะครับ ตัวอื่นยังเหมือนเดิมนะครับ stk type นะครับ เท่ากับ form table sale stock combo ตัวนี้ครับ เราเปลี่ยนเป็น combo 50 ครับ เซฟเรียบร้อย เซฟอีกครั้งหนึ่งครับ ลองมาดูตัวอย่างครับ ลองมาดูตัวอย่างเมื่อกี้รอเรือเยอะไปหน่อยนะครับ เครื่องครัวครับ กดค้นหาสิ่งที่เราได้นะครับ ก็คือเครื่องครัว ลองมาดู Combo Box ใน Event After Update ครับ เมื่อเราเลือกสินค้าเบตเตอร์เลตครับ สิ่งที่เราเกิดขึ้น สิ่งที่เรามองเห็นก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ากรองค่า ทันที แต่ถ้าเป็นในแบบ Event on Click ครับ เราต้องมาคลิกที่ปุ่มค้นหา ส่วน Event After Update ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่า นะครับ เป็น Event After Update เสร็จแล้วจะไปทำใน Action ที่เราต้องการ นะครับ อันนี้เป็น แบบที่1นะครับ ก็คือระหว่าง Event on Click และ Event After Update ครับ และโจทย์ที่ 2 ครับ เราจะลองทำปุ่มกรองข้อมูลหรือฟิลเตอร์นะครับ แบบ 2 ตัวเลือกบ้างนะครับ โดยการใช้ฟิลเตอร์แบบ 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คือเราต้องการทราบว่า นะครับ สินค้านะครับในแต่ละประเภทมีราคามากน้อย อย่างไรในค่าที่เรากำหนดนะครับ ในตัวอย่างนี้ครับจะมีการใช้ combo นะครับในส่วนของประเภทของสินค้า และในส่วนของราคา นะครับ เดี๋ยวเราลองมาตั้งค่ากันครับ เริ่มต้นที่ Design View ครับ Combo Box ตัวแรกเราเก็บไว้ก่อน นะครับ ตัวที่ 2 ครับ เราก็ยังวางไว้ นะครับคู่กัน เราจะเพิ่ม Text Box เข้ามาครับ 1 ตัวครับ อันนี้เราจะไว้ใส่ค่าจำนวนที่เราต้องการ Text Box ตัวนี้ครับ มีชื่อว่า Text 51 นะครับ เราจะเอาค่าของ Text 51 ไปใช้ครับ โดยการเปรียบเทียบค่าใน STK Price นะครับ ในการตั้งค่าครับ เราก็จะใช้ที่ปุ่มค้นหาเหมือนเดิม นะครับ ใช้ที่ปุ่มค้นหาเหมือนเดิม นะครับ โดยเข้าไปที่ Event on Click ครับ เมื่อมีการเลือกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราดูที่ตัวอย่างก่อน STK Type นะครับ เท่ากับ Combo Box 45 ครับ เราจะเชื่อมนะครับ ตัวกรองตัวที่ 2 ด้วยคำว่า and ครับ แล้วตามด้วย STK ครับ ตัวที่เราต้องการก็คือ price sale นะครับ จะต้องเท่ากับครับ เรา copy ตัวนี้มาเลย นะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยน combo 45 เป็น text 51 ครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายโจทย์นี้อีกครั้งหนึ่งครับ โจทย์นี้ก็คือนะครับ ให้ stk type เท่ากับ combo box และนะครับ stk price sale เท่ากับ text 51 ครับ เซฟครับ ลองมาดูผลลัพธ์ของการตั้งค่าในตัวอย่างนี้ครับ อันดับแรกเลยครับ เมื่อเราเลือกขนมครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราเลือกที่ 10 นะครับค้นหาครับ สิ่งที่ได้มาเป็นศูนย์ไม่มีอะไร นะครับลองมาดูรายการอื่นบ้างเครื่องครัวครับ ที่ 10 ไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึง โอเค นะครับเราเห็นแล้ว นะครับ เราไปใช้ที่เครื่องดื่มครับแล้วค้นหาครับ จะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ 1 ประเภทสินค้าเครื่องดื่ม นะครับและ ราคา10 บาท นะครับถ้าลองเปลี่ยนจาก10 บาทเป็น20นะครับแต่เป็นเครื่องดื่มเหมือนเดิม ค้นหาครับไม่มี30มีไหม30มี1ขวดนะครับ ถ้า40ล่ะ ค้นหาครับ ไม่มีครับ50 30มีครับทีนี้ในการตั้งค่าครับในส่วนนี้ครับเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกนะครับยกตัวอย่างเช่นครับเราอยากรู้ประเภทเครื่องดื่มที่มีราคาตั้งแต่10 บาทจนถึง30 บาท นะครับเราจะเปลี่ยนตัวเลือกอีกนิดนึงครับ เข้าไปที่ Design View ครับ เราเพิ่ม Combo Box เราเพิ่ม Text Box เข้าไปอีกหนึ่งตัวครับ Text Box ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Text 53 นะครับเราจะนำ Text 53 ไปใช้เพิ่มเติมครับ เข้าไปที่ Event on Click ของปุ่ม นะครับ เมื่อกี้เราเชื่อมด้วยคำว่าเท่ากับ นะครับ เราจะเปลี่ยนจากเท่ากับเป็นนิพจน์อีกตัวหนึ่งครับโดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า between นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตใช้ตัว สร้าง ลบอันนี้ไปก่อนนะครับ ใช้ที่ฟังก์ชันนะครับจะมีตัว operator อยู่ นะครับลองมาดูที่ operator ครับ operator จะมีคำว่า between between ในที่นี้ครับ between ในที่นี้ครับจะเป็นตัว เปรียบเทียบค่า 2 ส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนแรกที่เป็นส่วนหลักกับส่วนที่2นะครับ ค่าที่เราต้องการจะอยู่ในช่วงระหว่าง A กับ B หรือ X กับ Y นะครับ อันดับแรกครับ between ในส่วนของ combo ในส่วนของ text box 51 นะครับในส่วนที่2ครับ จะเป็น text box 53 นะครับ เรากดโอเคครับ เราจะเชื่อมด้วย and นะครับ between นะครับ ค่าที่ 1 และ between ค่าที่ 2 นะครับ กด save ครับ ปิดไปนะครับ save อีกครั้งหนึ่งลองมาดูผลลัพธ์ครับ เลือกเครื่องดื่มนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีผลอะไรนะครับ เราใส่คำว่า 10 ลงไปถึง 30 ครับ ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ครับ จะมีตั้งแต่ 12 18 นะครับ 15 12 30 มีนะครับ ในส่วนนี้ครับจะเป็นการเชื่อมนะครับ โดยใช้ส่วนที่เรา input ค่าทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือในส่วนของ Combo Box ตัวแรกครับ เลือกเครื่องครัวนะครับ ลองดูนะครับ 10 ถึง 30 มีไหม ลองกดค้นหาครับ มีตั้งแต่ 25 นะครับ มีราคาในช่วงที่เรากำหนดนะครับ 30 จนถึง 30 30 มีไหมอ่ะ 30 มี 2 รายการนะครับ เท่ากับสมมติ 10 สิ่งที่เราจะได้ครับ และนี่ครับเป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการใช้ Combo Box และ Text Box ในการเชื่อมโยงครับครับ และในส่วนสุดท้ายนี้ครับ เราก็ขออนุญาตทิ้งโจทย์ไว้เป็นการบ้านให้กับผู้ชมสักหนึ่งโจทย์ครับ ในส่วนที่ผ่านมาครับ เรามีการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ เป็นตัวเลขครับ เราจะลองนะครับให้ผู้ชมครับ ลองตั้งค่าการกรองข้อมูลโดยใช้ช่วงของวันที่ครับนะครับ บางทีในการค้นหาอาจจะมีในส่วนของการกรองจากวันที่เป็นหลักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยขออนุญาตตั้งโจทย์ไว้เป็นการบ้านให้กับทุกๆท่านครับ ลองกลับไปดู Access นะครับ แล้วก็ลองสร้างนะครับปุ่มสำหรับค้นหานะครับ อาจจะเป็นช่วงวันที่ใดวันที่หนึ่งที่เราต้องการเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาในส่วนไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกลับเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ครับ Channel Gameconlover ขอลาไปกันก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Microsoft Access ครับ สวัสดีครับ